สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู การปฏิบัติหน้าที่ของน่าจะเป็นหมวกทองนะ หมวกทองของ
เป็นหมวกทองของสภ.เมืองนครปฐมครับ เดชศักดา ชื่อคุ้นๆ มีแผนการตั้งด่านน่าจะเกือบทุกวันนะครับตรงนี้ น่าจะเกือบทุกวัน นะ ตั้งด่านนี้คือหน้าที่หลักของตำรวจเมืองนครปฐม ทะเบียนใคร นี่ค่ะถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวไปแจ้งความทีเดียวเลยถ่ายรูปไว้
เร็วเร็วเร็ว ขึ้นรถใส่ตัวให้หมดเลย เดี๋ยวไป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 ขึ้นรถใส่ตัว ไปเร็วเร็ว
ไปหมดเลย แจ็คดารามาแล้ว ไปเลยอยู่ข้างในสองคนแจ็คหัวหน้าด่าน
เหรอ
อยู่ข้างในสองคนเขาผู้กองยืนยันว่าไม่ได้ตรวจฉี่เดี๋ยวเราตามไปถึงสน.เลย นี่ ผู้คุมด่านอยู่ในนี้นะ เอาประชาชนไปขังไว้เป็นชั่วโมงเลยเห็นไหม
ใครยังไม่ได้ไลฟ์สดเอามาถ่าย
ลงเขาตรวจฉี่ใช่ไหม
ครับ
นั่น เฮ้ยทำไมพากันโกหกอย่างนี้ล่ะ ฮะ ทำไมพวกคุณพากันโกหกอย่างนี้ล่ะ อายฟ้าดินเขาบ้างไหมเนี่ย ฮะ ตรวจฉี่ก็บอกตรวจฉี่สิ โอ้โหพากันบอกไม่ได้ตรวจ ไหน ดาบชัดดาบชัดมาไหมวันนี้ ดาบชัดมาไหมวันนี้อ๋อนี่ใช่ไหมดาบชัด ดาบชัด ดาบชัดครับ ดาบชัดครับ ดาบชัดวันนี้ทำไมเก่งจังดาบชัด
จำคนผิดแล้วครับ
ไม่ใช่ดาบชัดเหรอ เฮ้ยพวก
อันนี้จะควบคุมประชาชนไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเราขึ้นไปที่ท้ายเร็วไป
ท่านรีบไปไหนอ่ะท่านรีบไปไหน
ไปโรงพัก
ไปโรงพักเหรอ ท่านเอาอำนาจอะไรมาตรวจฉี่เขา
เดี๋ยวไปคุยที่โรงพักป่ะ
อ๋อคุยตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไปคุยโรงพักแล้ว
ผมถามก่อนว่าท่านเอาอำนาจอะไรมาตรวจฉี่เขา
ผมจะต้องไปปล่อยแถวอีกเร็ว
ฮะ
ไปเดี๋ยวผมไปปล่อยแถว
ท่านเอาอำนาจอะไรมาตรวจฉี่เขา ฮะท่าน เอาอำนาจอะไรมาตรวจฉี่ประชาชน
ตอนนี้ให้เขาขับไปเองดิไปดิ
ฮะ
ไปเร็ว
พวกท่านเอาอำนาจอะไรมาตรวจฉี่ประชาชนฮะ ใช้อำนาจอะไรครับ ใช้อำนาจอะไรตรวจฉี่ประชาชนครับ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
ท่าน
ไปขึ้นไปเร็ว ระวังรถ
ตรวจฉี่ประชาชนเห็นแล้วเสือกบอกว่าไม่ได้ตรวจ ฮะ พากันมาตรวจฉี่ประชาชนเวลาถามแล้วบอกว่าไม่ได้ตรวจ เฮ้ยโกหกเป็นนิสัยกันเลยเหรอ ฮะ เวลาความจริงแล้วไม่กล้าพูด ชอบกันจังตรวจฉี่นี่ชอบกันจังสนุกสนาน ฮะ ตรวจฉี่นี่สนุกนะ
อ้าวใครจะขับรถเนี่ยล่ะ
พี่น้องประชาชนบอกว่าตรวจทุกวันเลย
เนี่ยครับ
ไหนผู้เสียหายไปไหนอะ
พากันมาตรวจฉี่ พอเราถามบอกว่าไม่ได้ตรวจ แต่พอถามคนโดนตรวจคนโดนตรวจเขาบอกว่าตรวจฉี่
สารคัดหลั่งในร่างกาย
นครปฐมนี่ขยันจริงๆเลยขยันตรวจฉี่มากเลยหน้าที่อื่นไม่มีทำกันหรือยังไง
เอกสาร
ฮะ
สอบถาม แล้วก็ ให้ข้อมูลแจ้งสิทธิ์เขาก่อนก่อนจะทำอะไรนะ
เนี่ยไอ้ป้อมเนี่ยสร้างไว้ทำไมเนี่ยฮะสร้างไว้ทำไม สร้างไว้ทำไมป้อมเนี่ยสร้างไว้ตรวจฉี่เหรอ พวกคุณนี่เนาะ เรียนมาเขาให้พิทักษ์สันติราษฎร์เขาให้ปกป้องประชาชน แต่พากันมาตรวจฉี่วันๆนี่ตั้งด่านตรวจฉี่อย่างเดียว เฮ้ย หน้าที่พวกคุณมีแค่นี้เหรอ ฮะ
เดี๋ยวเราตามไปที่สภ.
เนี่ยครับ รีบหรือไม่รีบคิดดูแล้วกัน
ที่ว่าโดนตรวจฉี่ ที่เป็นผู้โดยสารนั่งมา เรียกตรวจฉี่แล้วไม่ผ่านไม่มีชื่อผู้บังคับด่านไม่มีผมดูแล้ว ชื่อผู้บังคับการก็ไม่มี ก็มีอยู่แค่นี้ป้าย
อันนี้เอารองผู้กำกับมาอยู่ในป้ายเลยนะ อุปกรณ์ไม่เก็บครับ
เผลอท่านรองไม่รู้ด้วยเนี่ยพันตำรวจโทเนี่ย
อุปกรณ์ไม่เก็บแต่ไปอย่างไวเลย
ท่านไม่ทราบด้วยนะว่าชื่อท่านมาติดเนี่ยรองผอ.สภ.เมืองนครปฐมเนี่ย
นี่ครับ
มีอยู่ท่านไม่ทราบด้วยนะ
เขาถามว่าตรวจฉี่ไหม ประชาชนถามว่าตรวจฉี่ไหมไม่ได้ตรวจ แต่พอคนโดนตรวจออกมาเรียบร้อยเลย ป้อมนี้ท่านผู้การควรจะยกเลิกไปได้แล้วนะครับป้อมนี้ เนี่ยป้อมเนี้ยท่านควรจะยกเลิกไปได้แล้วนะครับ ประตูห้องน้ำก็พังหมดแล้วนู่นห้องน้ำโอ้โห เนี่ยป้อมเนี้ยสร้างไว้ทำไมครับ สร้างไว้ให้ตำรวจมาดักตรวจฉี่ประชาชนเหรอเนี่ยฮะ ป้อมพระประโทน
หน่วยบริการประชาชนตำบลพระประโทน สถานีภูธร
ใครนั่งอยู่ข้างใน
ออกไปแล้ว
เสื้อสีดำนะนั่งอยู่ด้านใน
เข้าคันนี้จอดทุกวัน
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยคันนี้เขาจอดอยู่นี่ทุกวันเลย
อ๋อ
เป็นตำรวจป่ะ
ไม่รู้
อันนี้คนเฝ้าป้อมเหรอ
ไม่เป็นพี่
เป็นตำรวจนะ
ดูครับ
รู้เห็นจอดทุกวันเลย รถจะจอดอยู่นี่ทุกวัน คันนึง
หมวกทองนครปฐมนะครับผมจะบอกให้เลยจุดนี้เนี่ยตั้งด่านทีไรเรียกตรวจฉี่ประชาชนตลอดประชาชนร้องเรียนไป แต่ รู้ไหมครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองนครปฐมไม่ได้สนใจเลยนะครับไม่ได้สนใจเลย เนี่ยไอ้กล้องเนี่ยมันใช้ได้ไหม เนี่ยกล้องเนี่ยมันใช้ได้ไหมเนี่ยมันใช้ได้ไหมผมถามหน่อย
ไม่แน่ใจใช้ได้หรือเปล่า
นะ มันใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย
ใช้ได้ไหม
แล้วไอ้บริเวณที่ตรวจฉี่นู่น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 
แล้วทำไมหันหน้ากล้องออกถนน
นู่น
ทำไมไม่หันกล้องออก
ดู
กองบอกว่าไม่ได้ตรวจฉี่แต่อุปกรณ์ตรวจฉี่เพียบเลยนี่ไง เนี่ยมาดู นี่ไงอุปกรณ์ตรวจฉี่เห็นไหมมีถ้วยน้ำจิ้มมีซอง
โอ้เมื่อกี้ถามลุงลุงก็ยังบอกเลยว่าโดนตรวจฉี่
เขายอมรับหมดแล้ว
ประชาชนที่โดนตรวจฉี่เขาก็บอกแล้วว่าเขาโดนตรวจฉี่
ไปไหมไปที่นู่นไหม
แต่เวลาถามตำรวจตำรวจบอกไม่ได้ตรวจ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกมึงไม่มีอำนาจตรวจเขามึงเลยไม่กล้าบอกว่ามึงไม่ได้ตรวจ ถ้ามึงมีอำนาจมึงบอกไปแล้ว
เดี๋ยวยังไงโปรดติดตาม เดี๋ยวเราจะไปที่
โอ้ เนี่ยนะครับ นครปฐมเนี่ยนะนครปฐมเนี่ย กำนันนกนี่ยังไม่จบนะ แต่หมวกทองนครปฐมยังพากันมาทำแบบนี้อีก นะครับ นครปฐมมันเงียบไปพักหนึ่งเพราะอะไรไหมครับ นี่ จุดบริการประชาชนบริการอะไรรู้ไหมบริการตรวจฉี่ประชาชน จริงๆแล้วมันต้องใส่คำว่าจุดบริการแล้วก็เว้นวรรคตรวจฉี่ประชาชนเพราะป้อมนี้เวลาหมวกทองมาที่ไรนี่ชอบมากนะครับชอบเอาประชาชนมาตรวจฉี่มากตรงเนี้ย ประจำ
ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้
สรุปเรามีตำรวจไว้เพื่ออะไรอันนี้คือคำถามนะ สรุปเรามีตำรวจนครปฐมไว้เพื่ออะไร <coughs> เพราะวันๆประชาชนที่อยู่ในนครปฐมเขาร้องเรียนไปเกือบทุกวันนะครับ มีการตั้งด่านมีการตรวจฉี่ มีการกักขังหน่วงเหนี่ยวประชาชนร้องเรียนไปทุกวัน แต่ผมก็ไม่เชื่อนะครับผมไม่เชื่อเพราะว่าผมไม่เห็นภาพ แต่วันนี้ทางทีมงานสมาคมเรา มาที่เกิดเหตุจริงๆมาดูด้วยตาตัวเองจริงๆ นะครับ จึงได้เห็นว่านี่แหละคือการจัดนี่แหละคือการทำงานของตำรวจหมวกทองนครเมืองปฐมนะครับ เบอร์พจว034เบอร์ผู้กำกับเมืองก็034เห็นไหม นี่แหละคือความโปร่งใส นี่แหละคือความโปร่งใส ขนาดเบอร์โทรท่านยังใส่034เลย เห็นไหม เขาให้ใส่เบอร์มือถือเขาให้ใส่เบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ ท่านยังใส่034เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าท่านทำงานกลางวัน พอเลิกงานปุ๊บท่านก็ปิดออฟฟิศกลับบ้านแต่ตำรวจพากันมาตั้งด่านตอนกลางคืนโทรไปก็ไม่มีใครรับ ง่ายไหม สุดยอดไหม ดูนี่ รีบรีบรีบ ทิ้งอุปกรณ์เลยรีบ ไม่ต้องเก็บ กูเก็บไม่ทันแล้วเฮ้ยพวกมันมาแล้วกูเก็บไม่ทันแล้วไปก่อนดีกว่า
ไปสภ.ดีกว่า
เห็นไหม
หรือเขาดำเนินการยังไง
ทิ้งใช้ตำรวจไม่มีสักคน
ตามระเบียบขั้นตอนไหม
หายหมด
เดี๋ยวเราไปดูที่ตามไป
ไอ้ป้อมเนี่ยนะครับถ้าโปร่งใสตรวจสอบได้นี่ กระจกนี่ทำไมต้องทำให้มันมืด ฮะ เนี่ยกระจกนี่ต้องทำทำไมต้องทำให้มันมืด นี่ ใจดีขนาดไหนนี่ ถ้าใครฉี่ไม่ออกมีน้ำฟรีให้กินเนี่ยนี่
ใช่เดี๋ยวเขาจะไปจับมือกันก่อน
ถ้าฉี่ไม่ออกมีน้ำฟรีให้กินนะไม่ธรรมดานะ
300-400 คน
สุดยอด
400
ถ้ายังไงก็รบกวน
ความที่หมายของมัน
กล้องเนี้ยครับ
ไอ้เหี้ยมีใครไลฟ์สดบอกว่าเดี๋ยว
กล้องเนี้ย มีอยู่2ตัวไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่การที่พวกคุณเรียกประชาชนเข้าไปตรวจฉี่แล้วเอาเข้าไปในห้องเนี่ยนะ คุณเอาเขาเข้าไปขังไว้ในห้องแล้วไปตรวจฉี่เขา พอทีมงานถามว่าพวกคุณทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเป่าแอลกอฮอล์ แต่สุดท้ายประชาชนออกมาบอกกับผมเองเลยว่าโดนตรวจฉี่ เฮ้ย ตรวจฉี่พวกมึงเอาอำนาจอะไรมาตรวจฉี่เขาอะ ฮะ ดีไม่ดีเขาไม่ใช่คนขับด้วยซ้ำไปเมื่อกี้แต่พวกมึงเอาอำนาจอะไรมาตรวจฉี่เขา ฮะ เขาเป็นผู้โดยสารแล้วมึงเอาหน้าอะไรมาตรวจฉี่เขา แสดงว่าพวกมึงนี่อยากเป็นหมออยากเป็นหมอทำไมไม่เรียนหมอมาเรียนตำรวจทำไม โอ้ ปั๊มปตท.ตรงข้ามปั๊มเอสโซ ป้อมพระประโคนเนี่ยครับ
นั่นไงเขาเตรียมไว้ให้นั่นไง
โอ้ยไม่เอาอ่ะ
เนี่ยป้อมพระประโคน ประชาชนที่เดินทางเส้นนี้ประจำจะรู้ดีว่าตรงนี้จะตั้งเกือบทุกวันนะครับจะตั้งเกือบทุกวันแล้วคนที่โดนเนี่ยจะต้องมานั่ง จะต้องมาดื่มน้ำใครฉี่ไม่ออกต้องมาดื่มน้ำดื่มน้ำเสร็จแล้วค่อยเดินเข้าไปเยี่ยวนะครับ แต่พวกมึงไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบเลยการตรวจฉี่ประชาชนมึงไม่ให้เขาลงแบบวยส29มึงไม่ให้เขาลงแบบปวสปยส115มึงไม่ได้แสดงบัตรแสดงอำนาจหรือบอกวิธีการที่ถูกต้องอุปกรณ์ในการเก็บตัวอย่างฉี่มึงไม่เคยบอกเขาเลย มึงอยากตรวจอยากตรวจอย่างเดียวเพราะอะไรเพราะมึงอยากได้ฉี่เพราะฉี่มันมีราคา กฎหมายเขาก็บอกอยู่แล้วผู้เสพคือผู้ป่วยเขาไม่ใช่คนขับแต่มึงก็ยังพากันไปตรวจฉี่เขา สุดยอด เนี่ย จริงๆแล้วนะครับ ไอการตรวจฉี่เนี่ย ตอนนี้มันจะเริ่มกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะกลางวันตั้งด่านจราจรไม่ได้ กลางวันตั้งด่านจราจรไม่ได้เลยต้องมาตั้งกลางคืนเลยต้องมาตรวจฉี่มาตรวจแอลกอฮอล์ นะตรวจแอลกอฮอล์เป็นเรื่องดีสนับสนุน นะครับแต่ต้องทำให้มันถูกต้อง แต่การตรวจฉี่ประชาชนนี่ ไม่ควรทำ นะมันเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรี เป็นถึงตำรวจเป็นถึงข้าราชการแต่มานั่งดมฉี่มานั่งดมเยี่ยวเพื่ออะไรกันนะ โอ้ ตายตายเอาเข้าไป เป็นชุดหมวกทองนครปฐมครับ ไปเดี๋ยวเราจะตามไปที่สภ.เมืองนครปฐมนะ ตามไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของหมวกทองเมื่อกี้ ว่าเอาเขาไปตรวจฉี่แล้วทำอย่างไรต่อ การตรวจฉี่จะต้องเก็บตัวอย่างฉี่ ส่งคัดแยกสาร เพราะว่าเขาไม่ใช่คนขับนะครับถ้าเขาคนขับก็ต้องส่งคัดแยกสารเหมือนกันพอคัดแยกสารเสร็จถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาเขาว่าเสพครับ แต่ถ้าเขาไม่ใช่ผู้โดยเขาไม่ใช่คนขับ คุณไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย คุณแค่ ถามเขาว่าสมัครใจบำบัดฟื้นฟูไหม แล้วก็ส่งตัวเอกสารไปให้เขา เข้าศูนย์บำบัดฟื้นฟูแค่นั้นเองเพราะกฎหมายบอกว่าผู้เสพคือผู้ป่วย แต่พวกมึงไม่เคยบอกเขาหรอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าบอกเดี๋ยวประชาชนรู้ บอกเลยว่าจะให้ช่วยอะไรไหม แต่ไม่ได้บอกเขาหรอกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้คนขับนะผมไม่มีสิทธิ์ตรวจคุณนะ ไม่ได้พูด ใช่ไหม เพราะอะไร เพราะว่า ตรวจให้หมดใครมาตรวจให้หมดเพราะเปอร์เซ็นต์ในการที่จะ ได้เนี่ยมันเยอะนะได้อะไร ได้ผู้เสพเปอร์เซ็นต์ที่ได้ผู้เสพเยอะเพราะว่ามึงจะนั่งเป็นคนขับมึงจะนั่งท้ายกระบะมึงจะนั่งแคบหรือมึงจะ นอนแคบมาก็ช่าง กูตรวจหมด เพราะอะไร เพราะว่าตรวจเยอะได้เยอะเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอเยอะ ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วพวกมึงไม่มีอำนาจหรอก กฎหมายเขาบอกว่าตรวจ เฉพาะรถบางประเภท รถบางประเภทนะและมึงก็ตรวจได้เฉพาะคนขับ นะจริงๆแล้วถ้ามึงไม่มีอำนาจ ไม่มีบัตรปปสไม่มีบัตรปส2และไม่มี อุปกรณ์ในการตรวจที่ถูกต้อง ไม่มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ ไม่มีภาชนะพลาสติกทรงกลมปากกว้างแบบเกลียวมีฝาปิด ไม่มีแบบบยส29ไม่มีแบบปวส115พวกมึงก็ทำไม่ได้ แต่ถามหน่อยชุดเนี้ยที่พากันตรวจฉี่เมื่อกี้เนี่ยของหมวกทองนครปฐมนี่ พากันทำไหม มีไหม ฮะ ถามว่าใช้อำนาจอะไรใช้อำนาจอะไรไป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 ผมต้องรีบไปผมต้องรีบไป รีบไม่รีบคิดดูแล้วกันนี่ เนี่ยรีบไม่รีบเป็นไง วางไว้ข้างทางเลย นี่ขนาดรีบไม่รีบคิดดูแล้วกัน วางไว้อย่างนี้แหละ โอ้ ตาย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 สภ.เมืองนครปฐมครับ ฝากผู้การที่ย้ายมาใหม่และผู้กำกับที่ย้ายมาใหม่นะครับนี่ชื่อท่าน อ๋อนี่รองท่านเป็นรองผู้กำกับไม่ใช่ผู้กำกับ อันนี้รองผู้กำกับ เดชศักดาแต้มรุ่งเรือง <coughs> สระอุท่านหายนะเนี่ยสระอุท่านหาย เนี่ยสระอุท่านหายเอาชื่อเอาสระอุมาใส่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะอ่านผิด
ผู้บังคับการคนใหม่ยังไม่มี
เบอร์โทรเป็นเบอร์สำนักงาน เบอร์สำนักงานนี่เขาไม่ได้ให้ใส่นะครับเขาให้ใส่เบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ นะ ป้ายมีแค่นี้แต่พากันอยากตรวจฉี่ประชาชน สุดยอดไหม ไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ยไอ้กล้องวงจรปิดตัวเนี้ยเนี่ยกล้องวงจรปิดชุดเนี้ย เนี่ยไอ้กล้องวงจรปิดชุดเนี้ยนะ ถามจริงๆเหอะมันใช้งานได้ไหมเนี่ย ไปที่ไหนก็เห็นตั้งเห็นตั้งถามจริงเหอะมันใช้งานได้ไหม สุดยอดจริงๆ คือประชาชนสงสัย ถามผมไปว่า นครปฐมเนี่ย เขามีตำรวจไว้ทำไม ประชาชนสงสัยนะเขาถามผมไปว่าเขามีตำรวจไว้ทำไม ผมก็ไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าประชาชนร้องเรียนไปว่า พอตกเย็นมาปุ๊บ จะต้องมีการตั้งด่าน นะครับ จะต้องมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการตั้งทันทีเลยพอตกเย็นมาเนี่ยนะครับ นู่นแหละยิงยาวไปนู่นแหละตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ก็มีนะเริ่มตั้งแต่นี่แหละ2 ทุ่มเป็นต้นไปทุ่มนึงเป็นต้นไปเริ่มแล้ว ยิงยาวเลยแล้วกลางวันพวกคุณไม่ทำอะไรกันเลยเหรอ ฮะ กลางวันพวกคุณทำอะไร กลางคืนนี่โอ้โหด่านให้พรึบ ทั่วทั้งจังหวัดไปหมด มันคืออะไรอ่ะ หรือว่าเป็นหน้าที่ ยามวิกาล ตอนกลางวันไม่ต้องออกมาดูแลประชาชน กลางคืนมันอันตราย เหรอ เลยต้องออกตั้งด่านตอนกลางคืนอย่างนั้นเหรอ การตั้งจุดตรวจนะครับท่านต้องขออนุญาตผู้บังคับการ เรื่องนี้ผู้บังคับการต้องรู้นะครับจะมาบอกว่าผู้กำกับให้มาตั้งผู้กำกับสามารถให้ตั้งได้เฉพาะจุดสกัดเท่านั้นและจุดสกัดจะตั้งพร่ำเพรื่อไม่ได้นะครับ จุดสกัดจะตั้งได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นแล้วเท่านั้นและจะตั้งเพื่อระงับเหตุนั้นที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าโอ้โห ผู้กำกับสั่งผู้กำกับสั่งผู้กำกับสั่ง พร่ำเพรื่อไม่ได้นะครับมันต้องมีเหตุแจ้งเข้ามา ว่าการที่คุณมาตั้งจุดสกัดสกัดอะไรเหตุอะไรเกิดขึ้น แล้วที่คุณตั้งน่ะมันสามารถสกัดจับเหตุที่แจ้งมาได้จริงหรือไม่ นะ เนี่ยครับไอ้ส่วนใหญ่ที่เจอที่บอกว่าจุดสกัดจุดสกัด เพราะว่าอ้างอำนาจของผู้กำกับเพราะผู้กำกับสามารถสั่งให้ตั้งจุดสกัดได้แต่จุดตรวจ ต้องผู้การเท่านั้นที่อนุมัติให้พวกคุณตั้งได้ นะครับ แต่คุณตั้งตรวจฉี่กันทุกคืนทุกคืน ถามว่าผู้การได้อนุมัติให้พวกคุณตั้งจริงไหมใช่ไหม ผมสงสัยเฉยๆก็ฝากแล้วกันประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะช่วยกันดูแลพื้นที่หน่อยเจอที่ไหน ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งมานะครับแล้วเราจะเก็บข้อมูลหลักฐานแล้วเราจะนำทีมสมาคมลงตรวจสอบให้นะครับถ้าพวกคุณไม่ทำอะไรเลยคนที่มันอยู่ในพื้นที่แท้ๆไม่รับผิดชอบพื้นที่ตัวเองแล้วใครจะมาดูแลพื้นที่คุณนะครับพวกผมไม่ได้อยู่แถวนี้พวกผมมาทุกวันไม่ได้ พวกคุณอยู่ในพื้นที่นี้พวกคุณดูแลพื้นที่ตัวเองได้ในฐานะประชาชน ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ย มันข่มขู่ไม่ให้ถ่ายวิดีโอ มันบอกว่าห้ามผิดกฎหมายไอ้ตัวไหนพูดอะถ่ายมันมาชัดๆนะครับไอ้ตัวไหนที่บอกว่าเฮ้ยห้ามถ่ายวิดีโอนะห้ามบันทึกภาพนะถ่ายหน้ามันมาชัดๆนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ไม่ได้อยากให้ทุกคนดื้อกฎหมาย แต่กฎหมายบังคับใช้กับทุกคน และเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องปฏิบัติตามระเบียบ ไม่ใช่เอาอำนาจของตัวเองมาข่มขู่ประชาชน เพื่อปฏิบัติหน้าที่ที่มันเกินขอบเขตของตัวเองที่มีนะครับ ขอบคุณทุกคนเจอกันใหม่อีกคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีพี่